จากกรณีดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้คนใกล้ชิดเพื่อนพ้องในวงการที่ร่วมงานให้รีบกักตัวและสังเกตอาการตัวเอง พร้อมทั้งเปิดไทม์ไลน์ สิบสี่ วันที่ผ่านมาไปไหนมาบ้าง โดยมะตูมเจอเพื่อนที่ติดเชื้อวันที่ เก้า มกราคมโดยไม่มีอาการใดๆ และทราบอีกทีวันที่ สิบแปด มกราคมเพื่อนมะตูมได้โทรมาแจ้งว่าพบเชื้อจึงรีบไปตรวจและแจ้งผลกับทุกคน มะตูมรู้สึกผิดและเสียใจมากที่นำความเสี่ยงมาให้ทุกคน ซึ่งหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดมะตูมล่าสุดคือแต้วณฐพร ที่เพิ่งได้เจอดีเจมะตูมล่าสุดสดๆร้อนๆ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ทำงานร่วมกันมีการไลฟ์ทานข้าวอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกัน ซึ่งขณะที่อยู่ด้วยกันก็ถอดหน้ากากอนามัย เธอจึงเข้าตรวจหาเชื้อทันที และกักตัวดูอาการตัวเองอย่างน้อย สิบสี่ วัน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตอดสงสารและเห็นใจเธอ เพราะสาวแต้วคือหนึ่งคนที่เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงมาโดยตลอดทั้งเคสแมทธิวลิเดียผู้จัดการส่วนตัวรวมทั้งเคสมะตูม เรียกได้ว่าเธอนั้นเข้ารับการตรวจหาเชื้อ ถูกแยงจมูกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ครั้ง